กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม slackoffsurvivor ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ เปิดให้เล่นทั้ง 2 ระบบนะครับ ทั้ง iOS และ Android ในคลิปนี้ครับผมจะมาแจกโค้ด แจก tier list ตัวละครที่ควรรีหา วิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหน อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ตั้งค่าตรงนี้ครับ ให้เรากรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับผม โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละครนะครับ ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier list ตัวละครที่ควรรีหาก็มีประมาณนี้ครับผม ตัวละครใน tier SS นะครับผม 3 ตัวนี้นะครับ เป็นตัวละคร meta นะปัจจุบันตอนนี้นะครับผมนะ ถ้าใครมีอยู่ในทีมก็สามารถปั้นใช้เล่นยาวๆได้เลยนะครับผม 3 ตัวละครนี้เนาะก็จะมีมังกรแล้วก็ทูตศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จ่าฝูงจระเข้นะครับผม 3 ตัวนี้ถ้าใครมีอยู่ในทีมก็เล่นได้ยาวๆได้เลยนะครับ ในส่วนของ tier S นะครับผมtier นี้ก็ เล่นได้เหมือนกันนะครับผมนะถ้าใครมีอยู่ในทีมก็สามารถใช้เล่นใช้ปั้นได้ยาวๆได้เหมือนกันนะครับผมในส่วนของ tier A B C ก็พอใช้ได้นะครับผมนะสามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะแต่ถ้าใครจะรี ID จริงๆผมแนะนำให้หา tier S แล้วก็ tier SS นะครับผมเกมนี้เราต้องหาเศษตัวละครแล้วว่าตัวละครตัวซ้ำด้วยนะทุกคนเพื่อทำการมาอัพขั้นของตัวละครด้วยนะ เกมนี้มันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะทุกคนพอเราเข้าไปเล่นตามด่านต่างๆเนาะเราก็จะใช้พวกทองพวกอะไรต่างๆเนาะในการอัพนะครับผมอัพให้ตัวละครแต่ละระดับนะครับผมเนาะอัพให้มันใช้ skill แรงขึ้นเนาะตามด่านต่างๆนะครับผมถ้าใครเคยเล่นก็น่าจะรู้นะครับผมอันนี้ก็ลองไปเล่นที่ gameplay ดูนะครับผมสรุปให้เลยละกันนะครับผมตัวละครที่ควรรีหานะครับแนะนำให้รีหา tier SS แล้วก็ tier S นะครับผมต่อไปควรรี ID ตอนไหน พอเราเล่นถึงเลเวล5นะครับแล้วก็ เล่นถึงด่าน1-6นะครับไม่ต้องเล่นต่อนะให้เราไปกรอกโค้ดตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปได้เลยครับผม ตรงนี้เนาะ กรอกโค้ดเสร็จเราจะได้เพชรหิมะมาประมาณ 1,930 เพชรนะครับ แล้วก็ อาจจะได้ตั๋วกาชาเนาะ ตั๋วกาชามาประมาณ ตรงนี้กุญแจปลดผนึกเนาะจะเป็นตั๋วกาชาประมาณ169อันนะครับผม เนาะ อันนี้ผมแนะนำนะทุกคนในการสุ่มเนาะมันจะออกตัวละคร tier สูงๆออกยากนะเป็น ตัวละครระดับเทพนิยายเนาะ นี่ครับผมอัตราในการออก 0.02% เองนะ แล้วก็ 0.05% เนาะ อันนี้ถือว่าออกยากมากนะ ที่ผมแนะนำนะครับผม ให้ทุกคนเนาะเก็บเพชรนะ เก็บเพชรนะครับให้มาปลดล็อกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ แป๊บหนึ่งเนาะ ตรงนี้ครับผมเห็นไหมใช้ 3,000 เพชรหิมะนะผมในการปลดล็อกตัวละครเทพนิยายเนาะ ถ้าเราเพชรถึงก็สามารถปลดล็อกได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น สาย สุ่มกาชาเนาะใครที่เป็นสายสุ่มกาชา จะรี ID แบบไวๆเนาะถ้าจะรี ID จริงๆก็ประมาณ 15-20% นะครับอันนี้ผมแนะนำให้ใช้ LDPlayer เนาะควรหน้าจอหลายจอครับผมในการรี ID เนาะถ้าใครจะเล่นแบบจริงจังเนาะตัวละครก็ ดูได้ตาม tier ที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ก็จะมี 4 ตัวหลักๆเนาะที่เป็น meta อยู่ตอนนี้นะครับผม ดูได้ตาม tier เลยนะครับ ไม่งั้นก็มาซื้อแพ็คตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมแพ็คกุญแจ100อันตรงนี้เนาะเราจะสุ่มได้ประมาณ100 ครั้งนะทุกคนเนาะสุ่มทีละ10นะ ก็จะได้ประมาณ100 ครั้งนะครับแล้วก็ มาที่กิจกรรมตรงนี้ แล้วก็แพ็คพิเศษตรงนี้เนาะนี่ครับทุกคนเห็นไหมครับ จะเป็นแพ็คฮีโร่เทพนิยายเนาะจะเป็นกล่องสุ่มนะครับผมอันนี้ไม่สามารถเลือกได้เนาะประมาณ 2,000 เพชรหิมะนะครับผม ก็จะมีตัวละคร ตัว meta อยู่เนาะประมาณ3ตัวประมาณนี้นะถ้าจะไม่ผิด3ตัวเนาะ นี่มังกรแล้วก็ ทูต ศักดิ์สิทธิ์เนาะ ถ้าใครอยากเสี่ยงก็ ลองซื้อ กล่องตรงนี้ดูได้ครับผม 2,000 เพชรหิมะนะถ้าใครไม่เป็นสาย สุ่มนะครับ แล้วก็มาซื้อตรงนี้ก็ได้เห็นไหม900นะครับจะได้200สุ่มเนาะอันนี้ผมซื้อเลยแล้วกัน นะ เพื่อมีโอกาสในการสุ่มนะครับผม เผื่อได้ตัวละครนะโอเคแล้วก็มาที่รับสมัครตรงนี้เนาะ เราก็จะได้ตั๋วสุ่มนะครับผมมาประมาณ369อันเนาะก็มาสุ่มตรงนี้ครับผม10รับสมัครทวีคูณตรงนี้เนาะกดสุ่มได้เลยครับ สุ่มไป กดข้ามไม่ได้อีก นี่มันจะออกยากหน่อยเนาะ มาแล้วครับผมมาเป็นเศษเนาะ โอเคเฮ้ยมาครับผม ระดับเทพนิยายนะก็ไม่ได้แย่นะทุกคนก็ได้อยู่นะ นี่เห็นไหม ได้อยู่นะ สุ่มไป แต่มันกดข้ามไม่ได้เนี่ยมันเสียเวลาตรงนี้แหละนะ โอเค นี่เห็นไหมเราสุ่มครบ 2,000 ครั้งก็สามารถรับสมัครเทพนิยายได้นะ มันการันตีอยู่ประมาณเท่าไหร่ 0.05% เนาะ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงแล้วนะครับผมต้องดวงดีจริงๆนะ อ๋อทุกคนผมรู้แล้ว ที่สุ่มรับสมัครทวีคูณนี่นะ มันจะใช้กุญแจ100อันใช่ไหมครับผมส่วนนี้มันจะ การันตีได้ตัวละครเทพนิยายมากกว่าสุ่มแบบรับสมัคร10ครั้งตรงนี้เนาะ นะครับทุกคนเห็นไหมที่ผมสุ่มไปผมได้ ไอตัวนี้ นี่กริฟฟินนี่ครับผมเนาะเห็นไหมตอนนี้ก็รับสมัครไปประมาณ310ครั้งเนาะ ก็เท่ากับ สุ่ม10ครั้งจะใช้กุญแจหรือว่าตั๋วกาชาประมาณ100อันนะครับผม แต่มันจะการันตีได้ตัวละครเทพนิยาย มากกว่าตัวรับสมัครธรรมดาตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยเนาะ ตัวละครนะครับหรือว่าใครนะครับที่จะเก็บเพชรนะตามที่ผมบอกเลยเนาะ ตรงนี้เห็นไหม เก็บ300 3,000 เพชรหิมะนะครับผมแล้วก็มาปลดล็อก เอาก็ได้นะครับผมหรือว่าใครจะ เป็นสายสุ่มกาชาเนาะเสี่ยงดวงก็ได้เนาะมันก็มีโอกาสออกอยู่แต่ต้องดวงดีจริงๆนะ ถ้าใครไม่ออกก็รีไอดีครับผม รีไอดีก็ไม่นานนะประมาณ 15-20 นาทีประมาณนี้สำหรับวิธีการรีไอดีนะครับผมเกมนี้ก็ ง่ายๆเลยครับผมกดออกเข้าเกมใหม่ครับ พอเราออกเกมเข้าใหม่แล้วใช่ไหมครับผมมาที่ผู้ใช้ตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่การทำลายบัญชีตรงนี้นะครับ อันนี้สำหรับใครที่ล็อกอินผ่านบัญชี Guest นะครับผม กดมาที่การทำลายบัญชีตรงนี้ครับ แล้วมันก็จะขึ้นเตือนนะครับผม จะยกเลิกบัญชีไหมนะครับจะถูกลบอย่างสมบูรณ์นะกดยืนยันได้เลยครับ แล้วก็กรอกยืนยันการลบบัญชีนะ กดยืนยัน เรียบร้อยครับผม ลบบัญชี สมบูรณ์นะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็เรากดสลับบัญชีนะครับ แล้วก็กดยืนยัน แล้วก็กด ล็อกอินโหมด guest หรือว่าบัญชี guest ตรงนี้ได้เลย เรียบร้อยครับผมสำหรับวิธีการ re ID ของเกมนี้นะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ แค่เรากดลบบัญชี เดิมหรือว่าลบบัญชี guest นะครับผม ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ สำหรับการ re ID นะครับ สำหรับการควร re ID ตอนไหนใช่ไหมครับผมก็เล่นถึงเลเวล5ถึงด่าน1-6นะครับ เราไม่ต้องเล่นต่อเนาะออกไปกรอกโค้ดนะครับผมแล้วก็ เราจะได้เพชรหิมะมาประมาณ 1,900 นะครับ แล้วก็ตั๋วกาชาหรือว่ากุญแจสุ่มกาชาประมาณ 169 เนาะ แล้วก็ให้เราไปสุ่มกาชานะครับผม สำหรับ การที่เราจะเลือกหาตัวละครก็ตามที่ผมบอกเลยเนาะลองไปดูได้นะครับผมลองย้อนคลิปไปดูได้นะครับผม ว่าอันไหนคุ้มเนาะสำหรับสายรีไอดีแล้วก็ สาย หากล่องนะครับผมหรือว่าหาเพชร 3,000 เพชรเนาะในการปลดล็อกตัวละครเอานะครับผม ถ้าใครจะรีไอดีก็แนะนำตามที่ผมบอกเลยเนาะ แนะนำให้สุ่มหาดีกว่านะครับผมใช้ Emulator LDPlayer เนาะในการโคลนหน้าจอนะครับถ้าใครจะหาตัวละคร tier สูงๆจริงๆนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม slackoffsurvivor นะครับผมสำหรับวิธีการ รีไอดีแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขอให้เกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ